แล้วทีนี้ <coughs> เมื่อเรามีโทรศัพท์ เรา พูดง่ายๆว่าไม่ต้องเราเกิดมาหรือเราเกิดมาก็ได้ เราเกิดมาจากหีใคร พ่อ เดี๋ยวผมจะทำตัวนี้ขึ้นมานะ ทำตัวนี้ขึ้นมาให้ดูพวกคุณดูนะ กระดาษใบนี้นะครับพร้อม YouTube นะ พร้อม YouTube นะ พ่อ แม่ วงกลมไว้ครับ พ่อกับแม่ บอกง่ายๆ เป็นลักษณะนี้ เบื้องนี้นะครับเด้อเป็นลักษณะนี้ เอาห้องออกมา เกิดเมื่อวันที่ เดือน เข้าใจไหม ปีพ.ศ. เข้าใจไหม บัดที่นี่ คุณหมอ ชื่อ นามสกุล ใบวุฒิบัตร เคยโดนฟ้องไหม โดนฟ้องไหมเห็นไหมครับ ทีนี้ เมื่อเราออกมาปุ๊บ เอาตัวเราก่อนไม่ได้ครับณปัจจุบัน ณปัจจุบันนี้ อยู่ที่ ตรงจุดนี้ แล้วทีนี้ ให้คุณดูดีๆนะทีนี้ เมื่อเป็นลักษณะนี้เสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับหมุดดาวเทียม ตัวนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับหรือลักษณะไหนก็ได้ จำไว้นะครับ หมุดดาวเทียม ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไรครับตัวนี้คือ ดาวเทียม ดาวเทียม หรือ satellite นี่นะครับตัวที่ บางคนไม่เข้าใจ บางคนไม่เข้าใจ จำไว้นะครับนะ ผมบอกแล้วว่าจานดาวเทียมจะมีแต่เจ๊ง เจ๊งเพราะอะไร เจ๊งเพราะอะไรครับ400ช่อง400ช่อง จานดาวเทียมคืออะไร จานดาวเทียมคืออะไร จานดาวเทียมคืออะไร400ช่องนะ คนที่เป็นเจ้าของทุกวันนี้ เจ้าของดาวเทียมนะ ทั้งหมด56ดวงนะ56ดวง56ดวง ประกอบไปด้วยดังรายชื่อต่อไปนี้ ดังรายชื่อต่อไปนี้ จำไว้นะครับนะ เห็นไหม จำไว้ เห็นไหมครับ ผมจะกลับเข้าไปที่รจ.อุดรธานีของผมหนักมากนะ หนังสือการสื่อสารขึ้นมา ที่ผมเอาไว้หัวที่นอนการสื่อสารขึ้นมา เอาเส้นเลือดเลย เอาเส้นเลือดเลย คุยกันกับ เหมือนกับพี่บ้านะอยู่ข้างในนะ เหมือนกับ คนเป็นบ้า เอาเส้นเลือดเลย เอางั้นเลยนะ เอาเลย เส้นเลือดเลยนะครับ เอาแดงเอาดำมา เอาแม่งทั้งหมดร่างกาย เอาทั้งหมดร่างกายเลย เส้นเลือดแดงหรือเส้นเลือดดำ จำไว้นะครับ จำไว้นะครับจำได้ไหม จำได้ใช่ไหม ผมเห็นจานดาวเทียม หรือ satellite อยู่ตาม ที่ต่างๆตรงจุดผมเรียนผมได้มาแล้วนะ ผมได้มาแล้วนะ ก็คือจานสามารถ นะเผอิญ ไปดูในบทเรียน พวกคุณอาจจะสับสนนะ นี่คือความจำของคนคนเดียวนะ คุณจำได้ไหมเครื่องบันทึกช่วยจำ เครื่องบันทึกช่วยจำคืออะไร เครื่องบันทึกช่วยจำคืออะไร อยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ แล้วทีนี้พวกเธอเกิดมาพวกเธอมีอะไรไหมไม่มีใช่ไหมนั่นแหละ เห็นไหม เรียนมาเรื่อยๆเรียนมาเรื่อยๆ บางคนเอาอย่างนี้ เอาเด็กเทศบาล3 <coughs> อายุ14 ปีสกลนคร เทศบาล3นะ เกิดมาอายุ14 ปี14 ปี เทศบาล3แม่ครับ มันแม่นอีหยังนี่ครับ เว้าได้ โทรศัพท์ตัวลูก บ่ให้ผมจับแล้วโอ๊ยจับบ่ได้ แล้วมาดูกกสำหง อีนี่ ด่าลูก เห็นไหม กกสำหงอีนี่ด่าลูก เรื่องโทรศัพท์ แต่ถ้าเยอะเกินไปก็โดนตืบนะตืบคืออะไร โอ้ย ทุบทิมไปแล้วครับ เข้าใจไหมล่ะ ถ้าผมเป็น ใครครับ ลูก เฒ่าแก่ โรงสี สกลพลาซ่า ซึ่ง ทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าข้าว ถ้าพ่อผมให้อยู่กับ บัญชี การ เงิน มีตัวหนังสือครับไม่ต้องเอาเข้ามา ไม่ต้องเอาเข้ามา เห็นหน้าแล้วอยากจะอ้วก นะ เห็นหน้าแล้วอยากจะอ้วก อ้วกคืออะไร กินข้าวอยู่ก็สำลัก ขับรถผ่านก็ไม่อยากเห็นหน้า ไม่อยากมองหน้า นี่คืออะไร อย่าเอามาล้อเล่นนะ หมื่นเศร้า หมื่นเช้า คำว่าหมื่นเศร้าเห็นหรือยังครับ เห็นหรือยัง แล้วมีคนเป็นพยานได้ แล้วที่มาแต่งบอกว่าไม่ได้ ให้ไปเป็นพยานให้เจ้า ฮะ แม่นปะ แม่นปะ อยู่ในบ้านเอื้อท่านสกลนครทั้งหมดปะ แม่นปะ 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 ฮะ